มาเที่ยวนะคะ ทดลองพิสูจน์นะคะ เนี่ย สุวรรณภูมินะคะ ถึงแล้วนะคะ นั่งแอร์พอร์ตลิงก์นะคะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสุวรรณภูมิเที่ยวหน่อยนะคะ วันนี้พาเพื่อนเที่ยวนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ นี่ค่ะนี่คือนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวนะคะ คนไทยมั่งนักท่องเที่ยวมั่งนะคะ เขาก็เตรียมพร้อมนะคะ อันนี้ก็กำลังจะไปผจญภัย <laughs> ผจญภัยที่สนามบินสุวรรณภูมิ นะคะ ก็มาเรียกว่าอะไรมาชมนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ ปรับสนามบินใหม่แล้วก็มีรถไฟรถอะไรประมาณนี้เนาะเราก็ไม่เคยมานะคะ นะคะ เดินไปตามเขานั่นแหละนะคะ อย่าไปหลงทางนะคะ ถ้าหลงทางก็เมื่อยขา <laughs> นี่คือบรรยากาศภายในเด้อเพื่อนๆนะคะ ทางออกสนามบินนะคะ เราก็มาเดินเที่ยวเดินอะไรได้ในบริเวณนี้นะคะเพื่อนๆนะคะเนี่ย ถ้าสงสัยอะไรก็ถามเขานั่นแหละนะคะ ถามนะคะเพื่อนๆถามอย่างเดียวนะคะดิฉันถามนะคะ ถามอย่างเดียวค่ะนะคะ <coughs> อันนี้ก็ทางออกนะคะ ทางออกนะ ก็ต้องใช้ตัวนี้ไปออกนะคะ ก็สะดวกนะคะ เราก็ต้องดูเขานั่นแหละว่าทำยังไงนะคะ ถ้าไม่หยอดก็ไม่ได้เด้อนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ต้องทีละคนนะคะ ทีละคนเปิดออกแล้วก็รอนะคะ ก็รอ จุด นะคะก็เปิดแล้วก็เดินไปนะคะ ไม่งั้นเขาก็ปิดนะคะเพื่อนๆส่วนการเที่ยวก็แล้วแต่เราเด้อนะคะก็จะพาไป ก็ทางเดินก็จะมีล้อเลื่อนนะคะสำหรับคนที่มีของลากเนาะ ส่วนเราก็แข็งแรงเดินไปเที่ยวนะคะ นี่ค่ะ แอร์เย็นมากเลยนะคะ ถือว่ามาเที่ยวนะคะดิฉันมาเที่ยว ก็เดินดูนะคะ <laughs> ว่ามันคืออะไรนี่คือภายในนะคะ บริเวณนี้นะคะ ร้านอาหารไม่ต้องถามนะคะนะคะ ก็จะมีบริเวณทั้งหมดนะคะ ก็จะมีกาแฟนะคะ ขายเพียงราคาเท่านั้นเท่านั้นนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ขึ้นไปได้ถึงไหนนะคะ ก็จะตามไปดูนะคะ ก็ตามไปดูนะคะ ก็จะมีข้อห้ามไหมนะคะ ในตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ไม่รู้นะคะเนี่ยบริเวณตรงนี้นะคะ ก็มีข้อห้ามไหมก็จะเดินไปดูนะคะ ไม่รู้จะเข้าไปได้หรือเปล่าตรงนี้นะคะ ก็ดูนะคะ น่าจะไปได้เนาะนะคะ เห็นไหมคะนะคะ เดินไปค่ะเดิน <laughs> เดินไปค่ะ ขึ้นมาชั้นนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็เห็นไหมคะ จะมีรถ ต่างๆนะคะ สถานีนะคะ ที่พัก นะคะ อ้าวนะคะ อันนี้ทางออกทางห้องน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วแต่เราจะไปนะคะตรงนี้เราเดินไปดูนะคะ <laughs> เดินไปหาประสบการณ์ค่ะเพื่อนๆไปด้วยกันค่ะ นี่เยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆเราจะไปสายไหนสายไหน รถไฟฟ้านะคะเนี่ยค่ะ แลกบัตรควบคุมพื้นที่นี่คือนักท่องเที่ยวนะคะ เห็นไหมคะ ก็พาเพื่อนมาชมเนาะนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนบ้างมันใหญ่กว้างมันกว้างใหญ่ใหญ่โตมากนะคะเนี่ยนะคะ จะมีห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ห้องน้ำเนี่ยอยู่ตู ในระหว่างทุกพื้นที่เลยนะคะ เนี่ย นะคะ อันนี้เข้ามาแล้วนะคะเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้เข้ามาแล้วนะคะ ตื่นเต้นนะคะเพื่อนๆนะตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นนะคะแต่ก็ต้องจำด้วยว่าเราเข้ามาตรงไหนออกตรงไหน <laughs> ดิฉันกำลังจะพาเพื่อนหลงหรือไม่หลงนะคะ ก็ตรงนี้แหละนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็คือถนนเด้อนะคะอันนี้เป็นรถไฟข้างบนรถไฟนะคะ อันนี้ด้านนอกนะคะ ที่จะมารับบริการเกี่ยวกับ การนั่งรถเมล์นั่งรถแท็กซี่รถอะไรเข้าเมืองนะคะ ตรงนี้นะคะ อาคารด้านนอกนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็เป็นประสบการณ์นะคะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะมีบันไดขึ้นบันไดลง เอาเหรอรถแม่จอดไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เหรอรถแม่จอดไม่ได้เหรอ <laughs> เอาเหรอทำไงดี <laughs> นะคะนะนี่คนนี้เขาหล่อนะคนนี้เขาหล่อนะคะเนี่ยหล่อมาก ไม่ใช่รถแม่ค่ะ ไม่ใช่รถแม่ เห็นแต่งตัวบ้านนอกอย่างนี้ก็ <laughs> ชอบแต่งอย่างนี้ บรรยากาศค่ะนะคะ ก็ทางลงข้างล่างทางเดินนะคะ นี่ข้างล่างลงไปโน่นไปนี่นะคะ นี่คือประเทศไทยนะคะ สนามบินประเทศไทยค่ะ ออกมาด้านนอกต่อแท็กซี่ดิฉันก็คงจะต้องนั่งรถ แอร์พอร์ตลิงก์นะคะ <laughs> เหมือนเดิมนะคะ ก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงสถานีหรือว่าสนามบินสุวรรณภูมิเราเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมคะ ก็คงจะต้องเดินไปเที่ยวเท่าที่เขาให้เข้าไปได้นะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ยนะคะ มีจักรยานด้วยนะคะ